วันนี้ว่างค่ะ เดินป่าอีกรอบ
เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศในป่าซะหน่อย เงียบมากวันนี้ ใบไม้เริ่มร่วงหมดแล้ว เนื่องจากตอน summer ฝนไม่ไม่ค่อยตก พอฤดูใบไม้ร่วงมาทำให้ใบไม้เนี่ยร่วงไว ก็คือขั้วไม่เหนียว ร่วงไว สีของมันก็จะออกสีน้ำตาลน้ำตาล ไม่เหลืองอร่ามสวยงามเท่าที่ควรจะเป็น
ปีนี้แล้งจัด เห็ดไม่เยอะ
เห็ดน้ำหมาก เห็ดตะไคร้
บ้านเรา เวลาหักเขาก็จะขาดจากกันโดยไม่มีเส้นใย ไม่เหลือเยื่อใย
เป็นแบบนี้เห็ดหมอก ตัวเราเองไม่กิน เขาก็อยู่เป็นครอบครัวเป็นกลุ่มแบบนี้ ยาวแบบนั้น เป็นวงกลม เห็ดพิษค่ะทุกคน ถ้าเจอแบบนี้อย่ากิน ดอกสีขาวๆ
ควันถุงควันถุง
อันนี้เห็ดที่กินได้ค่ะ
เพื่อเธอสองดอกเลยนะเนี่ยใช่ไหม
ยายแก้วบอกว่าเดินสามกิโลเจอสองดอกนะคะ สวยไหมคะ ภาคภูมิใจไหม
ค่ะยังกินได้ค่ะยังกิน
เอาเก็บเลยนะคะ เชิญเก็บเลยนะคะ
เก็บนะคะ ตัดเลยค่ะ ตัดแค่นี้เนาะ
เนี่ยค่ะวิธีตัดเห็ดที่ถูกต้อง
นี่นี่นี่ต้องให้ขามันอยู่นี่นะคะ
ให้ขาติดอยู่ในดิน ปีหน้าจะได้ออกอีก
มันจะไปเกิดใหม่
ใช่ เราตัดแต่เอาแต่ผลของเขา ลากให้เหลืออยู่ในดิน
อย่าถอนหากสอนโค่นเด้อ
อันนี้เป็นต้นโอ๊กเก่าแก่ค่ะทุกคน ต้นโอ๊กอายุมากแล้ว สังเกต ใหญ่มาก มีคนเจอเห็ด ไม่ใช่ ไม่ใช่เจอเห็ด เจอทาก ต้นโอ๊กนะคะ นี่ก็เห็ดพิษค่ะท่านผู้ชม ได้เวลากลับออกจากป่านี้ไปป่าอื่น เนื่องจากว่าไม่มีเห็ด ทางออกก็จะเป็นประมาณนี้ ต้องระวังถ้าหญ้าสูง มันจะมีพวก ภาษาถิ่นเรียกอะไร แมลงที่เป็นพิษ พอกัดแล้วมันจะทำให้เราเป็น พอกัดเนี่ยมันจะเป็นตรงกลาง เป็นตุ่มสีแดง พอรอไว้สองวันจะเป็นวงพระจันทร์รอบๆ แมลงชนิดนี้นะที่กัด ถ้าโดนกัด ต้องรีบไปหาหมอแล้วก็เขาจะให้ยาปฏิชีวนะ <coughs> ถ้าเกิดไม่รักษา ก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ
ทางกลับทุกคนสวยไหม มากับสองสาว เห็ดผึ้งหมวกน้ำตาลดอกแรกของปีนี้ค่ะทุกคน คล้ายเห็ดผึ้งหินมาก กรอบอร่อย กินได้ ภาษาถิ่นเรียก Maronenröhrling ก็เป็นตระกูลเห็ดผึ้ง สังเกตได้ว่าจะมีฟองน้ำอยู่ข้างล่าง ฟองน้ำนี้จะยังอ่อนอยู่ เวลาเรากดเนี่ยเขาจะกลายเป็นสีน้ำเงิน ม่วง อันนี้ของแท้บางคนก็เรียกเห็ดผึ้งเกาลัด แต่เราเรียกหมวกน้ำตาลอีกหลายดอกค่ะ มีดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้จะแก่แล้ว นี่ก็แก่ ตอนเก็บเห็ดแล้วเราสามารถผ่าตรงกลางดูได้ว่ามีแมลงเจาะไหม ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ทิ้งไว้ในป่าได้เลย แล้วก็มี นางฟ้า <laughs> ราชินี ซ่อนตัวอยู่ใต้ กิ่งไม้ที่หัก มาช้าดีกว่าไม่มาค่ะ จริงแล้วถ้าป่านี้นะ เห็ดออกจริงๆอ่ะ นั่งลงแล้วแค่หมุนรอบตัวก็เต็มตะกร้าแล้วนะนี่ไม่ได้พูดเวอร์ อันนี้ขนาดปีนี้แล้งแล้วไม่ออกนะ ยังไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าเห็ดจะออก เราก็เดินเดินมาอย่างนั้นแหละ เผื่อจะออก ออกจริงๆด้วย แต่พิสูจน์ดูก่อน เห็นสวยๆข้างนอกนะคะ ผ่าตรงกลางก่อน ถ้าเป็นแบบนี้ทิ้งไว้ในป่าเลยค่ะ คน เห็ดผึ้งหมวกน้ำตาล เจออีกแล้ว ดอกถัดมา <laughs> ดอกใหญ่มาก แต่แก่แล้ว หนึ่ง สอง สาม ดอกแก่ บานใหญ่ ดอกสุดท้ายเปล่าไม่รู้ก่อนกลับบ้าน งามมาก เห็ดผึ้งหินหรือเปล่าไม่รู้ ใช่เลยค่ะ ผึ้งหิน แต่จริงๆแล้วก็มีคู่แฝด ถ้าไม่แน่ใจให้ผ่ากลาง แล้วก็เลียดูถ้าขมเนี่ยก็คือ ไม่ใช่ เห็ดขอนสนที่แก่แล้วค่ะ กินไม่ได้แล้ว ป่าดินดีใหญ่อลังการมาก ชื่อภาษาถิ่นฮาริมัช ยอด เนี่ยค่ะ ป่าสน จะมีมีเห็ดขอนสน เห็ดหมวกน้ำตาล เห็ดผึ้งหมวกน้ำตาล แต่เรามาช้าไปหน่อย ปีหน้าว่ากันใหม่